จะให้เพื่อนๆดูครับ ใส่แหนบ สิบแปดมิลหกแผ่น น้ำหนักประมาณสามตันเจ็ดนะฮะ ปกติเนี่ยช่วงรถของเขาเนี่ย ที่เขาบรรทุกเนี่ยนะฮะ ช่วงเด้งเขาก็ยังมีอยู่นะแต่จะให้เพื่อนๆได้ดูตรงนี้นี่ครับ วันนี้ที่เราเห็นกันเนี่ยนะฮะ ก็จะมีช่วงห่างอยู่นะรถเปล่าๆก็จะมีช่วงห่างรถหนักก็ยังมีช่วงห่างอยู่ เออสายย่อครับสายย่อ <laughs> ร้อยห้าสิบตะกร้า เปิดท้ายด้วย กำลังจะเดินทางแล้วรถคอก เห็นไหม กลางคืนฝนก็จะตก แต่คนขับรถคอกก็ไม่กลัวหรอกครับนะฮะ ร้อยห้าสิบตะกร้าน้ำหนักสามตันเจ็ด ทรงสวยครับนะฮะดูทรงเลย เห็นไหม กำลังจะออกเดินทางแล้ว แล้วเติมน้ำมันมายังอ่ะ
เติมนะครับ
เติมแล้วนะไม่หมดกลางทางนะ <laughs> นี่ฮะดูดิ สามตันเจ็ดประมาณนั้นนะครับนะฮะแหนบ สิบแปดมิลหกแผ่น ช่วงล่างก็กำลังสวยแต่ว่าหัวแหนบเนี่ยจะต่ำนิดนึงนะฮะถ้าในอนาคตตัดหัวแหนบได้เนี่ยก็จะดีเห็นไหมครับหัวแหนบจะต่ำ ถ้าตัดหัวแหนบไปให้ไล่ระดับเข้าไปอีกเนี่ยก็จะดีนะครับหัวแหนบจะได้ไม่ต่ำ สิบแปดมิลนะครับหกแผ่น ยังมีช่วงเด้งอยู่ ปกติรถเบาของเขาเนี่ยก็มีช่วงเด้งอยู่แล้วนะครับแต่อันนี้ย่อลงมาแค่ประมาณนิ้วเดียวเองปกติของเขา ถ้าเป็นรถเบาๆจะอยู่ประมาณทรงนี้ประมาณแค่นี้นะครับนี่สามตันเจ็ดย่อลงไปขนาดนี้เองประมาณนิ้วกว่าๆเองอะ ดูทรงไงให้ดู นี่ฮะ สามตันเจ็ดร้อยห้าสิบตะกร้า แน่แจ๋วเลยเปิดท้ายด้วย กุมผ้าเองมาเนี่ย
ผมให้เองครับ
ล่ะ ของต้องเปียกไม่ได้นะครับนะฮะเพราะว่า เป็นผลไม้นะก็จะต้องห้ามเปียกนะครับเห็นไหมครับนี่ สามตันเจ็ดกำลังจะออกเดินทางแล้วไปไหนอะวันเนี้ย
นี่เข้าตลาดทะเลไทย
ตลาดทะเลไทยโอ้ ต้องถึงนู่นกี่โมง
ถึง เรื่อยๆครับน้าไก่
ไม่ด่วนเหรอ
ไม่ด่วน
อ๋อไม่มีเวลาด่วนนะก็ดีนะครับนะ
เขาขายเช้ามืด
วิ่งงานไม่ด่วนนี่สบายเลยครับนะฮะโอ้ เอาไปส่งถึงเช้ามืดสบายเลยครับนะฮะเวลาเหลือเฟือนะครับนี่นะครับนะฮะรถคอกสบายๆ นะฮะก็ลองดูนะการปรับแต่งช่วงล่างนะครับสำหรับคันนี้นี่แหนบสิบแปดมิลหกแผ่นนะครับ แล้วก็จัดแบบทรงสายย่อนี่ขนาดว่าสามตันเจ็ดนะก็ทรงกำลังสวยครับนะฮะยังมีช่วงยุบลงไปอีกได้เยอะนะครับนะฮะเอาละฮะมาถ่ายคลิปสั้นๆให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกัน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะนี่แหละครับนะฮะรถคอก มีรถหนึ่งคันก็สามารถหาเงินได้ เติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วน้ำมันไม่หมดนะฮะคันนี้ <laughs> โอเคเอาไว้มีโอกาสแล้วไว้เจอกันใหม่นะเดินทางปลอดภัยนะ
ครับน้าไก่ครับ
จ้ามีโอกาสได้เจอกันใหม่ขอบคุณมากมากเลยนี่ครับนะฮะกำลังจะมุ่งหน้าเดินทางแล้วรถคอก คันนี้ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับนะฮะ คลุมผ้าสวยเลยเห็นไหมครับ กำลังจะเตรียมตัวเดินทางแล้วนะฮะ เอาละนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ เอาละออกตัวละ ร้อยห้าสิบตะกร้าสามตันประมาณสามตันเจ็ด แหนบสิบแปดมิลหกแผ่นใส่ย่อเลยดูเลย เดินทางละสบายเลย อย่างนี้วิ่งสบายนะฮะใส่แค่ร้อยห้าสิบตะกร้า ดูเลย ไม่สูงเท่าไหร่ให้ดูทรงย่อครับทรงย่อสายย่อครับ เพลาลอยโปครับ ใช้ล้อแม็ก ล้อแม็ก ยางสิบห้าจ้าบ๊ายบายโชคดีโชคดี รถคอกก็ต้องสู้กันไปครับกลางค่ำกลางคืนก็ต้องเดินทางกันไปครับ ออกทางนู้นอ่ะ ออกทางนี้ไม่ได้เดี๋ยวติด ไม่ดูสายย่อ แม่เดินทางแล้ว ไอ้ยะ สุดยอด